สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะมาต้มเส้นสปาเกตตี้นะคะ ของพี่อ้อยใช้เส้นสปายี่ห้อนี้เนาะซื้อในห้างโชห่วยดังนะคะ พี่อ้อยจะใส่ น้ำนะคะแต่แล้วก็ใส่เกลือ ลงไปหน่อยนะคะ ใส่เกลือแล้วพี่อ้อยจะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงเนาะ เพราะว่าที่ร้านเนาะที่ร้านพี่อ้อยเวลาทำขายนะก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่ใส่น้ำมันลงไปในน้ำเวลาต้มพี่อ้อยก็จะ ใส่เวลาที่เส้นสุกแล้วนะคะใส่เวลาเส้นสุกแล้วเนาะ ถ้าเราใช้หม้อเล็กๆต้มนะคะก็จะหักครึ่ง แต่ว่าพี่อ้อยใช้หม้อใหญ่เนาะก็จะไม่หักเพราะปกติแล้วอ่ะเวลาที่ขายนะคะจะไม่ได้ใช้หม้อต้มเนาะจะใช้เป็นกระทะใบใหญ่ๆ ต้ม เดี๋ยวพอเวลาน้ำเดือดเส้นเขาก็จะอ่อนตัวนะคะแล้วเขาก็จะอยู่ ลงไปอยู่ในน้ำเนาะ ดูไฟร้อนไฟแรง เตาอันนี้นะคะเวลาเขาร้อนได้ที่เนาะ เขาก็ จะ ร้อนมากๆเพราะว่าเขาเป็นเตาอินฟราเรดนะคะ น้ำเริ่มร้อนแล้วค่ะ ถ้าต้มแบบนี้นะคะ แล้วเวลาสมมตินะ เวลาเราจะเทสเส้นนะคะ ถ้าบางคนอาจไม่รู้ว่าเทสแบบไหนเนาะ แต่ของพี่อ้อยอ่ะ พี่อ้อยเวลาพี่อ้อยเทสเส้น พี่อ้อยจะ พอต้มไปสักพักนึงนะคะ พอเรากะว่าเส้นนุ่มได้ที่เนาะ เส้นจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะคะ ก็จะเด็ดออกมานิดนึงนะคะ แล้วพี่อ้อยใช้วิธีแบบปาใส่กำแพงนะคะ ใส่กำแพงบ้าน แต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วค่ะ ไม่เทสแบบนั้นแล้วเนาะ เพราะว่าไอ้วิธีนั้นอ่ะ เป็นที่แบบหลายๆคนหรือว่าน้องๆหลายๆที่เขาแนะนำมาเนาะ สมัยก่อนเราทำไม่เป็นนะคะ เราก็จะไปเทสแบบนั้นจริงๆ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่ะ เรารู้แล้วว่าเส้นประมาณไหนนะคะ ที่จะนุ่มหรือไม่นุ่ม เราก็ใช้ การดูนะคะ ดูเอา ดูก็ดู พอเวลาเขานุ่มนะคะ จะรู้เลยว่าอันเนี้ยเส้นใช้ได้แล้ว ถ้าเส้นใช้ไม่ได้แล้วเขาเวลาเราตักขึ้นมาอย่างเงี้ย เขาก็จะแข็งๆ แต่ถ้าตักขึ้นมาแล้วเขาลู่ไปตามช้อนนะคะ นั่นแสดงว่าเส้นใช้ได้แล้วเนาะ อันนี้พี่อ้อยต้ม เดี๋ยวรอให้น้ำเดือด ก็จะทำเป็น คาโบนาร่านะคะ คาโบนาร่า เห็ดนะคะ ทำเป็นคาโบนาร่าเห็ด จะต้มเส้นไว้ก่อน เพราะว่ามันเสียเวลา เวลาเราต้มเส้นเนาะ ถ้าพี่อ้อยทำคลิปเลย มันก็จะต้องแบบรอนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ ต้มเส้นไว้ก่อน แล้วเดี๋ยว มาต่อคลิปอีกทีหนึ่ง ตอนทำ เครื่องราดนะคะ ตัวคาโบนาร่าเห็ดนะคะ พี่อ้อยก็จะใช้เป็นนมสดนะคะ แล้วก็ใช้เป็นเนยนะคะ แล้วก็ใช้เป็นเห็ด ออรินจิ หรือเห็ดนางรมหลวงญี่ปุ่นนะคะ จะใช้ประมาณนั้นเนาะ เพราะว่าตัวเห็ดเนี่ยของเขาจะนุ่มนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยมา ให้ดูอีกทีเนาะว่าจะ ทำอะไรบ้าง เพราะว่า ทำคราวนี้ก็ลูกชายสองคนก็จะทานไม่เหมือนกันเนาะ ก็จะทานมังสวิรัติทั้งคู่นะคะ แต่ว่าอีกคนนึงอ่ะก็จะเป็นไปในทางที่แบบ ชอบที่จะมีวัตถุดิบที่เป็นเนื้อสัตว์ไอเนื้อไม่ใช่เนื้อสัตว์ค่ะขอโทษค่ะ เป็น ไก่เจลูกชิ้นเจอะไรประมาณนั้นเนาะ แต่อีกคนนึงอ่ะคนโตจะไม่ชอบ คนโตจะไม่ชอบ คนโตนี่หนักหนักกับเพื่อน เพราะว่าเขาทานเจตั้งแต่เกิด นะคะ เขาไม่ทานเนื้อสัตว์ตั้งแต่เกิดนะคะ ตอนเล็กๆเคยป้อนอาเจียนหมดเลย ประมาณนี้เนาะ ก็พี่อ้อยขอต้มไว้แค่นี้ก่อนเนาะเหลือไว้มาต่อคลิปนะคะ สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาทำ น้ำซอสนะคะซอสตัวคาโบนาร่านะคะคาโบนาร่าเห็ดเนาะ อันนี้วันนี้จะทำเป็น ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะจะทำเป็น คาโบนาร่าเห็ด ไม่ใส่เนื้อสัตว์นะคะ แต่เราจะใช้เห็ดแทนเนาะจะเป็นคาโบนาร่าแบบง่ายๆนะคะแบบ ตาม แบบฉบับของพี่แต่ตามสไตล์ของพี่อ้อยนะคะเพราะว่าที่บ้านจะทำทานกันแบบนี้นะคะ ก็ ตัวนี้นะคะก็จะมีเห็ดนะคะอันนี้พี่อ้อยใช้ เขาเรียกเห็ดอะไรนะเห็ดนางรมหลวงนะคะเห็ดนางรมหลวงนะคะ1ถ้วยนะคะ แล้วก็ จะมี หอมหัวใหญ่นะคะ1ถ้วยแล้วก็จะใช้เป็นเกลือป่นนะคะ แล้วก็ มีนมข้นจืดนะคะ แล้วก็ ซุปผงเห็ดหอมตามเดิมเนาะที่พี่เคยใช้อยู่ประจำนะคะ ตัวคาโบนาร่าตัวนี้นะคะพี่อ้อย จะทำให้ หลานๆให้หลานทานอยู่บ่อยๆนะคะเพราะว่า หลานชอบนะคะเมื่อวานก็ทำเนาะก็จานเบิ่มเลยคนเดียว <laughs> เขาชอบทานมากๆน้องสี อันนี้พี่อ้อยใช้เป็นมาการีนนะคะ ตัวมาการีนของเบสฟู้ดเนาะ ใส่หอมนะคะลงไป ผัด ให้เขานุ่มหน่อยนะคะเพราะว่าที่บ้านลูกชาย เขาทานได้แต่แบบถ้ามีกลิ่นนะคะก็เลยต้องผัดตัวหอมให้นุ่มหน่อย เดี๋ยวพี่อ้อยหยุดเทปก่อนเนาะเพราะว่าเมื่อวานรู้สึกว่าจะทำคลิป ทำเทปแรกไว้ยาวแป๊บนึงนะคะ พี่อ้อยใส่เห็ดนะคะ ความสำคัญของเขาที่จริงอยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยไปตัดคลิปแรกเอา ตัวเห็ดนะคะแล้วแต่จะหั่นเนาะชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ยังไงก็ หั่นตามที่เราชอบนะคะ วันนี้ใช้นม2ตัวเลย ตัวนี้พอดีหมดค่ะเหลืออยู่นิดเดียว อันนี้พี่อ้อยจะใช้เป็นนมล้วนนะคะไม่ใส่แป้งนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ ความหวานเขาจะได้จากหัวหอมนะคะแล้วก็ได้จาก นมนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำตาลเราไม่ใช้นะคะ พี่อ้อยจะปรุงรสแค่2อย่างนี้เนาะ ใช้ซุปเพราะว่าปรุงแต่งนะคะปกติแล้วอ่ะพี่อ้อยเชื่อว่าตามร้านที่เราไปทานเนาะเขาก็อาจจะใช้ เป็นน้ำสต๊อกหมูสต๊อกไก่อะไรประมาณนั้นเนาะแต่ของพี่อ้อยไม่ใช้พวกนั้นนะคะ ก็จะใช้เป็นนมล้วนๆเพราะว่าตามร้านจริงๆแล้วเขาจะใส่แป้งเนาะ เขาจะใส่แป้งหรือว่าใส่ ชีสเพื่อให้ ตัวน้ำข้นนะคะ แต่พี่อ้อยไม่ใส่ ที่จริงมันจะมีชีสอยู่ตัวหนึ่งนะคะไว้โรยหน้าพี่อ้อยหาไม่เจอ จะมีชีสไว้โรยหน้าตัวหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยขอไปเอา ที่ตักแป๊บนึง ตัวนี้นะคะเขาจะหอมกลิ่นนมกลิ่นเนยนะคะแล้วก็ กลิ่นของหอมใหญ่นะคะที่เราใช้เนาะ ก็ ราดได้เลยนะคะ แสงอาจจะไม่ค่อยพอนะคะเพราะว่า ตอนนี้กล้อง <laughs> กล้องอยู่ใต้ไฟ นะคะบังหน้าพอดี จะเห็นว่า พี่อ้อยใช้ <laughs> แครอทมาแต่งจานนะคะมันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันเลยเนาะแต่ว่าที่พี่อ้อยใช้เพราะว่าพี่อ้อยต้องการความสวยงามนะคะ ตามที่ต่างๆตามร้านอาหารตามภัตตาคารถ้าเราไปทาน เขาก็จะมีการปรุงแต่งเหมือนกันนะคะ แต่เขาของชิ้นของนั้นๆเราก็ไม่ได้ทานเหมือนกันเนาะ นี่มันเป็นแค่การปรุงแต่งนะคะ ก็อีกหนึ่งอย่างนะคะที่พี่อ้อยจะทำก็คือ ตัวดอก ตัวหมวกของเห็ดนะคะที่จะใช้เนาะ ก็ ขอโทษนะคะที่ใช้มือหยิบเนาะ ก็ประมาณนี้ ถ้าถามว่าพี่อ้อยทำไมทำนู่นทำนี่ได้อะไรได้ พี่อ้อยเคยทำร้านอาหารมานะคะ ทำร้านอาหารของตัวเองเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ พี่อ้อยไม่ยกขึ้นนะ เพราะว่าเขาตั้งเหมาะแล้วนะคะ เพราะว่าตัวกล้องคว่ำลงมาเนาะ ก็ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ